น่ารักมาก สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาเปิดตัวสินค้าใหม่ของ Papapha ค่ะ ทำคู่กันกับแบรนด์ Leo Toy เนาะก็อันนี้นะมีทั้งหมดเจ็ดรสชาติกันทีเดียวเชียวนะคะก็จะมีเมลอนค่ะสับปะรดพีชนะคะแตงโมค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ rainbow ค่ะแป๊กโกะนะคะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะเป็นแพ็กเกจแบบว่าหิ้วๆน่ารักแบบนี้นะคะแกะทุกอันให้ดูเหมือนครั้งที่แล้วเลยเนาะ ทาดาได้แล้วค่ะทุกคนน่ารักมากๆไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นทีละชุดเนาะมานี่นะคะส่วนตัวสลามเนาะก็จะเป็นสีเดียวกันกับไอศครีมของเราเลยนะคะ ดูนะคะของแถมนะคะเรนโบว์ก็จะน่ารักมากๆเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวเรนโบว์กันก่อน แกะของแถมเลยของแถมก็จะมีน้ำยากันเหลวให้สองขวดมีกากเพชรมีของตกแต่งนะคะแล้วก็มีซอสราดนะคะตัวสลามเล่นแล้วจะฟูมากๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นอันนี้กระปุกเล็กกว่าให้เอาไปใส่กระปุกใหญ่นะ ให้ดูนะดูเขาเป็นทั้งหมดสามสีแบบนี้เลยนะคะเราก็ยืดเลย บีบบีบยืดยืดตัวนี้มันจะเป็นเนื้อหิมะนะคะทุกคน เนื้อหิมะเป็นแบบนี้ยืด ยืดนิดเดียวก็คือเขาฟูแล้วนะถ้ายิ่งเล่นไปก็จะยิ่งฟูนะทุกคนดู สีสวยมากเป็นเส้นอย่างที่ทุกคนอยากได้แล้วนะ Papapha ทำให้แล้วนะคะ นี่ นี่นะโหสวยมากก้อนไอศครีมเห็นปะโอ้โหลาสีชมพูอันนี้จะเป็นกลิ่นใครกลิ่นมันด้วยนะคะหอมมาก ตัวเรนโบว์นะคะน่ารักมากๆทุก ว้าว กาเพชรกับพวกเรนโบว์จะขะตัวให้นะนี่แปะดูสิ เราก็เล่นได้เลยนะคะ นี่ เล่นแต่ละอันเลยพี่พา คือก้อนไอศครีมนี่คือนี่เป็นอย่างนี้เลยนะยืด ยืดนี่เป็นสีเรนโบว์เลยทุกคน ขยำฟินมากดูเส้นดิดูเส้นพอเขาเป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะมีความของซอสราดก็ยิ่งเป็นเส้นไปใหญ่เลยสวยมากไม่ผิดหวังนะคะทุกคนซื้อไปเนาะแล้วเล่นได้นานมากๆกว่าสีจะรวมกันนะคะ บีบนุ่มฟูสุดๆเลยนี่ คือเขาจะเป็นใยแล้วก็เป็นเส้นใหญ่มาก อลังการสุดๆเลยนะคะแล้วก็จะอยู่สภาพนี้เลย เห็นไหมถ้าเรายืดขนาดนี้เอาไปใส่กระปุกเดิมมันจะปิดไม่ได้แล้วนะคะ ยืดให้ดูอันแรกก่อนนะยืดให้ดูสุดๆเลยว่ามันจะได้ขนาดไหนแล้วนะคะ นี่นะคะคือความฟูของเขาให้ดูว่าขึ้นยอดไปประมาณนี้เลยนะ ขึ้นยอดไปประมาณนี้ถ้าเรากดลงไปนะที่จะปิดฝาจริงๆนะคะดู โอ้โหอลังการมากทุกคน ดูสิ <laughs> น่ารักน่าชังมากๆ ทุกคน เล่นเลยนะ ลงไป นี่ ดูความยืด ยืด ยืดมาก ยืด ยืด บีเล่น ลูกไอติมไปแล้ว หายไปเลย หายไปแล้ว เออ มาถึงสับปะรดกันบ้าง โอ้ น่ารักมาก โอ้ เราลองบีบนะ บีบให้ดู บีบก้อนไอศครีมกับเนื้อสับปะรดใสๆ คือฟินมาก ฟินสุดๆแล้วนะคะ ณ จุดๆนี้ ก็ดึงออกมา ชุบ ว้าว เป็นเส้นนะคะ บีบ เห็นไหม บีบ ยืด สวยมาก สวยมากๆ โอ้โห สีสวยมากทุกคน สับปะรดก็สวย สวยหมดทุกสิ่ง สวยหมดทุกอย่าง นี่เป็นแตงโมนะคะ watermelon นะคะ มาค่ะ ว้าว เลย เห็นไหม โอ้ย น่ารัก อืม ดู นี่ อุ้ย สวย สีแดงกับสีเขียวคือสวยมาก สวยมากๆทุกคน ว้าว สีแดงเยอะกว่าทุกสีเลย ต่อไปนะคะ เมลอนมั่งนะ น่ารัก น่ารักสุดๆเลย นี่ ยืดมาก นี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ ทุกคน น่าเล่นมาก นี่ เห็นไหม เยิ้มสุดๆ โอ้ย ยืดมาก ยืดมาก น่าเล่นสุดๆ เอาออกมาค่ะ สตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็นสีแดง สีขาว แล้วก็สีชมพูนะคะ แบบสวยทุกอันเลย สวยทุกอันเลย ไม่รู้จะแบบเลือกใครนะคะ ไม่รู้จะเลือกใครดี สวยทุกอันเลยเห็นไหมพอทำแบบนี้ เรามาถึงก้อนสุดท้ายกันบ้างค่ะ ตามไปดูกันเลย อันนี้เป็นเส้นๆเลยสวย นี่นะคะสีสุดท้ายเนาะเขาจะเป็นแบบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่วานิลานะคะ เป็นสีที่ Papapha ชอบมากทุกคนก็จะรู้เนาะว่า Papapha ชอบกินช็อกโกแลตมากๆ ถาดใหญ่สีชมพูที่เอาไว้ใส่ไอติมนั่นแหละ เออ <laughs> คือว่าล่ะ นี่นะพอเรายืดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สีเขาก็จะเป็นเหมือนไอศครีมสุดๆอ่ะเออ นี่ดูโอ้โหอลังการมากค่ะ ใส่ซอส ซอสช็อกโกแลต เอา อันนี้คือซอสช็อกโกแลตยังไม่เหลวนะทุกคน ถ้าเหลวแล้วก็คือจะน่าเล่นมาก นี่ ดูระวังลงไปนะ คือยังไงก็สวยอะยังไงก็น่าเล่นไปหมดไปค่ะ โรยกากเพชรสีแดงลงไป บังตาน้อง ยืด ยืดซอสราดมาเล่นก่อนละหนึ่ง ดู ยืด ยืดซอสนะคะ ดู ยืดดินเบาแล้วก็ค่อยๆยืดออกมาค่ะ เห็นไหม คือน้องยืดมาก น้องน่ารัก น่ารักมากๆค่ะทุกคน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีขายที่ Shopee และ Lazada แล้วก็ Papapha แล้วเนาะ ก็คือออเดอร์ล้นมากๆ ออกไปกี่ชุดกี่ชุดก็ขายหมดเนาะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยทยอยเอาตุ๊กตาต่างๆที่ Papapha จะทำมารีวิวให้ดูเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะ ราคาย่อมเยามากๆค่ะ เรียบร้อยแล้ว ชอบอะไรเป็นพิเศษคะ คอมเมนต์ให้ Papapha ด้วยนะ ชอบชุดไหนที่สุด ชอบสีไหนที่สุดก็บอกกันได้เนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.